แล้วก็อย่างที่เราได้สัญญากันไปนะครับว่าวันนี้เราจะมี phone in สดๆสำหรับหนุ่มนัทศักดาทรนะฮะแล้วก็แฟนคลับของนัทหลายคน request เพลงเข้ามารอแล้วหลายคน request คำถามเข้ามาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับนัทศักดาทรนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับสวัสดีนัทนะฮะต้อนรับเข้าสู่ลิงก์ 95.5 นะครับผม
สวัสดีชาวลิงก์ที่ลพบุรีแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ด้วยครับ
โอเคสวัสดีครับ อ่ะ เข้าเรื่อง
โอเค
พอดีวันนี้มีแฟนคลับถามมาเยอะมากกับยิ่งคุยยิ่งเหงาหลายคนเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอของนัทศักดาทรกับซิงเกิลนี้นะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าเพลงนี้มันแว่วๆมาว่ามาจากเรื่องจริงของนัทด้วยเหรอครับ
มันมาจากคือมันเริ่มต้นตอนแต่งอ่ะไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นครับแต่พอแต่งออกมาเป็นเนื้อแล้วเนี่ยมันบังเอิญไปตรงกับชีวิตจริงช่วงหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่าฮะ บังเอิญไปตรงกับชีวิตจริงนะฮะ
ใช่ แต่ว่าที่ผมแต่งคือผมแต่งทำนองแล้วก็เนื้อเนี่ยมีพี่ที่ชื่อพี่เอกเผ่าพันธุ์อมตะมาแต่งให้ครับ
นี่คือที่มาที่ไปของเพลงนี้นะครับแล้วมีลึกๆกว่านี้ไหมฮะสำหรับที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้
ลึกๆกว่านี้ครับ ลึกๆมันก็เหมือนมาจากความเหงา ของตัวเองจริงๆครับในคืนหนึ่งที่เราอยู่คนเดียวเราก็เลยแบบไปเล่นเปียโนแต่งเป็นเมโลดี้ทำนองนี้ออกมาที่มัน
อือฮึ ครับ
ความรู้สึกเหงาที่เราเผชิญอยู่ตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเขาไปแต่งเนื้อมันก็ดันตรงกับชีวิตช่วงหนึ่งของเราจริงๆที่เราเคยไปเจอคนคนนึงกึ่งๆจะเลิกกับแฟนหรือไม่เลิกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาตลอดเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วเวลาอยู่ใกล้กันก็จะคอยพูดถึงแต่ปัญหาของเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่ออีกคน เราก็เหมือนแบบ อยู่ใกล้ๆฟังแล้วมันก็ยิ่งเหงากว่าเดิมอะไรเงี้ย
เออยิ่งเหงารู้สึกแบบเบื่อๆแป๊บๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
มิวสิกวิดีโออินมากเลยนะกับซิงเกิลนี้
เล่นเล่นเป็นตัวเองมากครับ
ใช่ใช่ใช่มีความรู้สึกว่าคือมันดูแล้วมันลื่นเนี่ยฮะมันดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้มันมาจาก inner จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหแสดง inner ได้ดีมากครับปรบมือให้เลย
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะถึงเพลงนี้มีคน request มาเยอะมากนะครับในลิงก์ 95.5 รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ใน Link Chart Top 20 ด้วยนะครับยังไงก็ส่งแรงใจให้เพลงนี้อยู่ใน top 5 ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ มีอะไรที่จะฝากถึงคุณผู้ฟังชาวลิงก์ไหมครับนัทครับ
จริงๆก็
พูดถึงเพลงนี้ต่อก็ได้
ยังไม่รู้ว่าใครคงมีหลายคนที่ยังไม่ได้ฟังเพลงแรกเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
ฝากเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาไว้นะครับเพราะว่ามันเป็น ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีอารมณ์นี้นะที่อยู่แบบใกล้ๆที่เรารักเราคุยกับเขาแต่มันกลับไม่ได้มีความสุขอ่ะมันกลับแบบเฮ้ยเจ็บปวดกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็
อื ม อ่าฮะอ่าฮะ
อยากให้ลองฟังดูแล้วก็มี MV แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยแล้วกันนะ
ใช่ครับได้ครับได้ครับ
ชอบแล้วก็ มีรหัสดาวน์โหลดนะครับเพลงนี้ใครอยากเอามาเป็นลิงโทนเสียงรอสายก็ดอกจัน1231010หรือว่าจำง่ายๆก็คือดอกจัน123
อือฮึ
10 10กดโทรออก
อ่าฮะอ่าฮะยังไม่ได้ให้ไปยังไม่ได้ให้ไป
เราโอเค
<laughs> อันนี้คือซิงเกิลแรกกับ Music Cream
ถ้าอยากฝากผมก็เลยรีบฝากก่อน
นี่คือซิงเกิลแรกกับ Music Cream ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นบ้านหลังใหม่
เป็นไงบ้างวันหลังใหม่อบอุ่นดีไหม
อุ่นครับอบอุ่นแล้วเราก็ได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เราอยากทำด้วยอะไรเงี้ยครับเราเห็นชื่อเห็นเครดิตเขาแบบมานานละอะไรเงี้ย
หวานหวานอะไรรู้สึกว่าจะหวานนิดนึง <laughs> เป็นกำลังใจให้นะฮะกับหลายๆซิงเกิลที่กำลังจะออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็ซิงเกิลนี้ขอให้แบบแรงทะลุปรุโปร่งเลยนะ
ยังไงก็ต้อง
แรงแรงแรงเพลงนี้แรงอยู่
ที่ลพบุรีช่วยกันขอช่วยกันเปิดหน่อยแล้วกันนะครับ
ฮะออนให้เต็มที่เลยฮะ
<laughs> ใครขอเพลงนี้ก็ขอให้ไม่เหงาเหมือนในเพลงแล้วกันนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันเพลงนี้เป็นเพลงค่อนข้างจะเหงาแล้วก็มีหลายคนที่
อ่า
request เพลงนี้มาก็อารมณ์จะตรงกับเพลงนี้นะฮะอาจจะเหงาอาจจะแบบว่าแอบรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าอยู่กับคนที่เรารักแต่เขาไม่ได้รักเราอะไรเงี้ย
อืม
ฝากให้กำลังใจกับคนที่คิดแบบนี้นิดนึงฮะคนที่กำลังเจอเรื่องราวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้กำลังใจในฐานะคนที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาเหมือนกันนะ
ประสบการณ์เยอะว่างั้น
<laughs> เยอะไหมอาจจะมีบ้างบางครั้ง
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
คราวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ หวังว่าจะให้เพลงนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจแล้วกันเนาะเพราะบางทีเราก็เผชิญกับสถานการณ์นี้เราไม่รู้จะคุยกับใครระบายกับใครอะไรเงี้ยครับก็จะเข้าใจก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพื่อนที่เข้าใจแล้วก็
ครับ อืม
ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แล้วก็ คือไม่ต้องคงไม่ต้องถึงกับลืมมันหรอกเนาะแต่ก็เก็บแต่ความรู้สึกที่มันดีๆไว้ก็แล้วกันครับ
โอเคขอบคุณนัทด้วยกับการให้กำลังใจน้องๆจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความรักมันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆอยากให้โฟกัสไปที่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงานดีกว่าเนาะ
ครับ อืม
อ่า เพิ่มเติมนิดนึงไหมฮะมีโปรเจกต์เพลงอื่นที่จะต่อจากเพลงนี้ไหมฮะ
นี่ครับก็ทำซิงเกิลต่อไปอยู่ครับก็น่าจะเป็นเพลงแบบ
อืม
medium happy happy กว่าเดิมละ
ไม่เศร้าแล้วใช่ไหม
ขยับกันมากขึ้นเลย
<laughs> เศร้าเศร้ามาแบบว่าน้ำตานองกันมาเป็นแบบหลายหลายสัปดาห์แล้วใช่ไหมฮะจะเป็นแบบว่าขยับไปเป็น easy listening บ้างอย่างนี้เหรอ
ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวรอฟังกันดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆในเพลง
เร็วๆนี้ใช่ไหมฮะกำหนดวันได้ไหมหรือว่ายังไม่บอก
ยังบอกไม่ได้ว่าช่วงไหนครับแต่ว่าก็คงไม่เกินช่วงครึ่งปีแรกครับไม่น่าจะเกินนั้นเดี๋ยวจะนานไป
อ่าฮะ อ่ะตอนนี้ให้ฝากจริงๆแล้วฮะให้ฝากจริงๆแล้วสำหรับซิงเกิลแล้วก็ช่องทางติดต่อนัดติดตามผลงานของนัดช่องทางไหนอะไรยังไงครับ
ครับก็ย้ำอีกทีดาวน์โหลดนะครับดอกจัน1 2 3 10 10หรือทาง iTunes นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาพูดคุยกับผมเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเล่นเองหมดทั้ง Facebook Fanpage Twitter Instagram ใช้ชื่อเหมือนเดียวชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือ
อือฮึครับ
NATSAKDATORN ณัฐศักดาธรเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับ
นัทศักดาธรนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยใช่ไหมฮะ
ใช้ทุกช่องทางเลยครับชื่อเหมือนกันเลย
ไปปรึกษาเรื่องราวของความรักได้ปรึกษาเรื่องประสบการณ์ได้วิธีการดูแลหัวใจอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้ครับจะพยายามช่วยแต่ไม่กล้ารับประกันว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ลองฟังเพลงนี้แล้วกัน <laughs> งออกไม่ได้นะ
ครับผมฝากเพลงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะฝากเพลงนี้อีกรอบหนึ่งครับ
ครับผมก็ฝากยิ่งคุยยิ่งเหงาไว้นะครับซิงเกิลใหม่แล้วก็หวังว่าจะยิ่งฟังยิ่งไม่เหงาแล้วกันนะครับ
ครับผมยังไงก็ ส่งท้ายเข้าเพลงของนัทเลยแล้วกันฮะยิ่งคุยยิ่งเหงาขอให้นัทส่งเข้าเพลงเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ครับผมก็ลองไปฟังกันดูนะครับกับซิงเกิลนี้สำหรับ คนที่ไม่ถูกเลือกทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆคนที่เรารักครับผม
โอเคขอบคุณนัทศักดาทรด้วยนะฮะยังไงมีโอกาสเพลงหน้า phone in เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพลงนี้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยกับการ phone in นัทศักดาทรนะฮะแล้วก็ขอบคุณด้วยกับ Request Single นี้เปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันยิ่งคุยยิ่งเหงาหนึ่งงานจากนัทศักดาทรนะฮะแล้วก็ฝากผลงานเพลงนี้ของเขาไว้ด้วยก็ Request มาเยอะๆให้อยู่ใน Top 5 ของ Link Chart Top 20 เลยนะจ๊ะ